บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมคอมพิวเตอร์ ที่บ้านลูกค้ากันนะครับ คอมพิวเตอร์นะลูกค้าแจ้งมาว่า ต่อเน็ตไม่ได้นะ เข้าเน็ตไม่ได้ อันนี้ใช้เน็ตบ้านนะใช้เน็ตบ้าน เข้าเน็ตไม่ได้นะเรามาดูอาการกันนะว่าทำไมถึงเข้าเน็ตบ้านไม่ได้นะ ก่อนอื่นเราก็มาตรวจสอบกันก่อนนะ ก่อนอื่นเราก็มาเข้าที่ เนี่ยนะ มาตรงช่องล่างเนี่ยนะตรง search เนี่ยตรงที่มีแว่นขยายตรงเนี้ยนะ เนี่ยนะตรงที่มีแว่นขยายตรงนี้นะ เราก็พิมพ์นะพิมพ์คำว่า Internet Option เข้าไปนะตรงนี้นะ เดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะพิมพ์คำว่า Internet Option นะ เอาละนะเราพิมพ์คำว่า Internet Option ไปแล้วนะเราก็ กด Enter นะกด Enter ไปครั้งหนึ่งนะนี่นะกดที่แป้นนะกด Enter ไปเลยนะ Enter เอาละนะก็จะมาขึ้นหน้านี้ เอาละนะ คอมพิวเตอร์ก็จะมาเข้าที่หน้านี้แล้วนะเข้าที่หน้านี้แล้วแล้วก็ นะเอาเมาส์คลิกไปตรง คำช่องที่มีคำว่า connections นี่นะ นี่นะ connection นะ นี่นะช่องนี้นะ connection นะเราก็เอาเมาส์คลิกเข้าไปนะ เมาส์คลิกเข้าไปคลิกหนึ่งครั้งนะคลิกซ้ายมือนะคลิกไปหนึ่งครั้ง ตึ๊บเอาละนะ ก็จะมาที่หน้านี้ นะ ก็จะมาที่หน้านี้พอมาถึงหน้านี้นะแล้วก็เลื่อนลงมานะเอาเมาส์นะ เลื่อนลงมาตรงคำว่า LAN setting อันนี้เราจะใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนะ เราจะใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนะเราก็ต้องมาเลือกตรง LAN setting นี่นะใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนะ Local Area Network นะ LAN setting แล้วคลิกไปหนึ่งครั้งนะคลิกตรงนี้นะเพราะเรากำลังจะใช้เน็ตบ้านนะ คลิกไปหนึ่งครั้ง ก็มาที่หน้านี้นะ เห็นไหม Local Area Network LAN Settings นะ เราก็มาดูในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะ ว่ามีเครื่องหมายติ๊กถูกอะไรไหมนี่ นะ จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะ มีเครื่องหมายถูกอยู่ตัวหนึ่งนะ Automatically Detect Settings นะเราก็เอาเครื่องหมายลบออกเอาเครื่องหมายถูกออกนะ อันนี้นะ แล้วก็คลิกนะ เอาเมาส์ไปคลิกตรงช่องที่มีเครื่องหมายถูกเนี่ยนะ คลิกหนึ่งครั้งนะ เครื่องหมายมันก็จะลบหายไปนะ คลิกหนึ่งทีนะโชว์เอาออกแล้วเห็นไหมหายหมดแล้วนะ หายหมดแล้วในช่องสี่เหลี่ยมจะไม่มีเครื่องหมายอะไรแล้วนะ นี่พอไม่มีปั๊บนะเราก็กดโอเคเลยนะ เรากดโอเคเลยนะ โอเคนะ คลิกไปหนึ่งครั้งนะ โอเคโชว์ นะ แล้วเราก็ออกไปได้เลยนะ นะโอเคอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคอีกครั้งหนึ่งคลิกโอเคเลยนะ โอเค ปึ๊บเอาละ นะแล้วดูเซเน็ตมาไหม นะขึ้นหน้า Google แล้วนะ ขึ้นหน้า Google พอขึ้นหน้า Google แล้ว เราก็ลองคลิกไปเต้นนะ คลิกไปตรง YouTube ด้วยนะ คลิกปั๊บ นะก็จะมาขึ้น connect to the internet แสดงว่ามันยังไม่ต่อนะ ก็ยังไม่ได้นะ ยังเข้าเน็ตไม่ได้นะ ยังเข้าเน็ตไม่ได้นะ ยังเข้าเน็ตไม่ได้ เราก็มาดูตรงมุมขวามือนี่นะ เห็นไหมนี่มุมขวามือ นะ มุมขวามือจะเป็นกากบาทเห็นไหม เครื่องหมายกากบาทแดงๆนี่นะบน taskbar เนี่ยนะ มุมล่างขวามือเนี่ยนะ มุมล่างขวามือตรง taskbar เนี่ยนะ เนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมเนี่ยนะ taskbar ก็เรียก taskbar นะ มันจะมีเครื่องหมายกากบาทอยู่ตรง รูปช้อนส้อมเนี่ยนะ เนี่ยลองคลิกเข้าไปดูสินะ เนี่ยนะ เนี่ยนะลองคลิกเข้าไปดูสินะ คลิกหนึ่งทีนะ เข้าไปดูซิเขาว่าไงนะเอามาแล้วนี่ เนี่ย not connected เห็นไหมไม่ได้เชื่อมต่อไว้เห็นไหม นะ ยังไม่ได้เชื่อมต่อไว้เห็นไหม ไม่ได้เชื่อมต่อไว้ นะ ทีนี้ปัญหาก็คือยังเข้าเน็ตไม่ได้ แล้ว คอมพิวเตอร์แจ้งว่าไม่ได้เชื่อมต่อไว้นะ โอเค ถ้าลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกันที่ต้นทางนะ ว่าต้นทางปัญหาเกิดจากอะไรนะ เราต้องไปดูที่ต้นทางนะ ก่อนอื่นเราก็ไปดูที่ต้นทางกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ หนู
คะ
เราเตอร์อยู่ไหนลูก
นี่
นะเราก็มาดูกันที่ตรวจสอบกันที่เราเตอร์นะอันนี้เป็นเราเตอร์ของ ยี่ห้อของอะไรเนี่ยของค่ายไหนเนี่ย
TOT ค่ะ
TOT เหรอ อันนี้เป็นเราเตอร์ของ TOT นะ โอ้ติดตั้งไว้สูงนะมองไม่ได้เลยนะ ติดตั้งไว้สูงเลยนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะปีนกำแพงเข้าไปนะ ปีนข้างฝาขึ้นไปดูนะเดี๋ยวขึ้นไปดูกันสิเป็นยังไงนะเดี๋ยวคอยสักครู่นะทากาวที่มือก่อน <laughs> ไม่งั้นปีนข้างฝาไม่ได้ <laughs> นะ เอาละนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะปีนกระไดนะใช้กระไดนะเพราะ เขาติดตั้งเราเตอร์ไว้สูงมากนะเราเตอร์สูงมากนะ สูงมากต้องใช้กระไดปีนกันเลยทีเดียวนะ โอ้ยนี่มดเต็มเลยนะ คงจะมีปัญหาแล้วล่ะนะอย่างเงี้ยนะอาจจะมีปัญหาที่นี่ก็ได้นะเนี่ยนะ มดขึ้นเต็มไปหมดเลย นะตรงนี้มดเต็มไปหมดเลยนะนี่นะมดนะอาจจะทำให้สัญญาณมันไม่เสถียรนะเนี่ยนะ สัญญาณมันอาจจะไม่เสถียรเพราะว่ามดเนี่ยมดขึ้นมาทำรังเข้าไปทำรัง ใน สายแลนเลยนะเนี่ยเห็นไหม เยอะแยะไปหมดเลยโอ้นะต้องทำความสะอาดเราเตอร์แล้วล่ะเนี่ยเห็นไหมเยอะแยะเลยนะ อันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเอาต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเถอะ ดูสัญญาณไฟเถอะ นี่นะสัญญาณไฟกระพริบนะ สัญญาณไฟกระพริบสัญญาณไฟเนี่ยนะกระพริบแวบๆนะสัญญาณไฟกระพริบ นะ อินเทอร์เน็ตก็กระพริบ Wi-Fi ก็กระพริบนะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะทดสอบปิดเราเตอร์ก่อนนะมันจะมีปุ่ม off อยู่นะอยู่บนนี้นี่สีแดงๆนี่เห็นไหม สีแดงๆนี่นะสีแดงนี่ นี่นะสีแดงนี่นะเดี๋ยวเราปิดก่อนนะกดปิดทีนึงนะ เอาละกดปิดแล้วนะ นี่ไฟจะดับหมดละเห็นไหม นะไฟจะดับหมดแล้วนะ ไฟดับหมดแล้วโอเคต่อไปนะต่อไปพอเราปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็ไปเปิดสวิตช์อีกครั้งหนึ่งนะ ทดสอบเปิดสวิตช์อีกครั้งหนึ่งนะ เอากดเปิด on นะกดเปิดอีกครั้งหนึ่ง นะกดเปิด on อีกครั้งหนึ่งนะกดเปิดโชว์เอาละ นะกดเปิดแล้วนะเรามาดูสัญญาณไฟเด้ นะว่าไฟขึ้นยังไงนะ มาแล้วนะปุ่มหนึ่งแล้วนะ Wi-Fi มาแล้วนะ มาปุ่มหนึ่งแล้ว สัญญาณอินเทอร์เน็ตยังไม่มานะยังไม่มา สัญญาณอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะมาแล้วมาแล้ว นะ Wi-Fi มาแล้วเอา Wi-Fi กระพริบนะ อินเทอร์เน็ตมาแล้ว Wi-Fi ก็มาแล้ว นะ เอานะสัญญาณไฟก็ขึ้นมาแล้วนะอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะมันกระพริบอยู่นะ โอเคนะต่อไปนะต่อไปเรามาดูที่สายแลนนี่เสียบดีไหมนะ เรามาดูที่สายแลนนี่เสียบไว้ดีไหมนะ แลนหนึ่ง นะสายแลนเขาเสียบไว้ดีไหมเรานะพอเรามาดูว่าสายแลนเขาเสียบแน่นไหมนะ เสียบแน่นไหมต่อไปแล้วก็ตรวจสอบสายแลนสินะสายแลนสีเหลืองๆเนี่ยนะที่จะไปเข้าคอมพิวเตอร์เนี่ยนะว่ามันอยู่ดีไหมนะโอ้นี่เขาร้อยฝ้านะเขาร้อยฝ้านะสายแลนนี่เขาร้อยฝ้านะ ร้อยฝ้า โอ้สายแลนนี่ยาวมากเลยเนี่ยนะ ยาวมากเลยยาวมากเลย นะอันนี้ถือว่ากระพริบปกติแล้วนะ PON ไม่กระพริบแล้วนะ PON ไม่กระพริบนะแล้วก็ LOS นี่ก็ไม่มีไฟโชว์นะโอเคนะโอเค นะเรามาดูสายแลนแท้นะ นี่นะสายแลนสีเหลืองเนี่ยนะโอ้โหเขา ยาวมากเลยนะยาวมากยาวมาก นี่นะ ต่อไว้ยาวมากเลยสายแลนยาวมากก็ไม่ดีนะสัญญาณยิ่งไกลสัญญาณมันก็ยิ่งอ่อนนะ สัญญาณมันก็ยิ่งอ่อนนะ โอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงคอมพิวเตอร์กันนะ เขาร้อยฝ้านะสายแลนเขาร้อยฝ้านะร้อยฝ้าเดี๋ยวเราไปดูสิ นี่ร้อยฝ้ามาออกนี่นะนี่เห็นไหม ร้อยฝ้ามาออกตรงนี้นะมาออกฝ้าในห้องอินเทอร์เน็ตนะ ออกนี่มานี่นะมาลงนี่มานี่ไล่ตามสายมานะไล่ตามสายมา อ๋อนี่เป็นรอยหนูกัดเนี่ยนะ อ๋อนี่เป็นรอยหนูกัดนะเป็นรอยหนูกัดนี่เห็นไหม นี่นะเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยหนูกัดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะหนูอาจจะชุ่มก็ได้แบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยหนูกัดเห็นไหมเราก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะ ไล่ลงมาเรื่อยๆนี่มาเจอนี่โอ้โหอันนี้มันแทะฉนวนหุ้มขาดไปเลยนี่เห็นไหมนี่นะ เนี่ยนะ นี่หนูกัดขาดไปเลยไหมกัดฉนวนหุ้มไปเลยเนี่ย กัดฉนวนหุ้มขาดไปเลยนะเนี่ยอีกท่อนหนึ่ง เนี่ยนะมันกัดหลายจุดนะกัดหลายจุดนะ นี่ นะ กัดหลายจุดนะกัดหลายจุดแล้วก็ไปเข้าคอมพิวเตอร์นะไปเข้าคอมพิวเตอร์ นี่เรามาดูตรงนี้เที่หนูกัดนี่กัดเยอะเลยนะเนี่ยกัดขาดเยอะเลยเรามาดูสายไฟกันที่อ้าว นี่เห็นสายขาดเส้นหนึ่งแล้วนี่สีน้ำเงินนี่สายเส้นสีน้ำเงินนี่เห็นไหมนี่นะนี่สายเส้นสีน้ำเงินนี่ขาดไปเส้นหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นไหมสัญญาณสายสัญญาณแลนเนี่ยสายแลนเนี่ยมันขาดเห็นไหมสีน้ำเงินนี่ขาดเนี่ย นี่เราเห็นเส้นหนึ่งแล้วนะเส้นสีน้ำเงินนี่เราเห็นแล้วนะขาดไปเส้นหนึ่งนะดูเส้นมีเส้นอื่นขาดอีกไหมนะมีเส้นอื่นขาดอีกไหม นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่เจอแล้วเจอแล้วอีกเส้นหนึ่งนี่เส้นสีขาวนี่เห็นไหม เส้นสีขาวก็ขาดเนี่ย เส้นสีขาวนี่ก็ขาดเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ขาดไปสองเส้นนะเนี่ยนะเนี่ย อุ้ย มีไฟนะมีไฟนะระวังนะ มีไฟนะมีกระแสไฟมานะแต่กระแสไฟต่ำนะ ถ้าเอามือไปโดนลวดทองแดงข้างในนี่จะรู้สึกเลยนะว่าโดนไฟดูดนิดนิดนะ นิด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 นะ เห็นไหมโอเคนะสายแลนใช้ไม่ได้นะ ปัญหาอาจจะอยู่ที่สายแลนแล้วนะอาจอยู่ที่เราเตอร์นะ1เราเตอร์2สายแลนนี่นะ โอเคนะตรงนี้นะหนูกัดสายแลนนะหนูกัดสายแลนขาดนะคงจะต้องทำการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนนะเดี๋ยวเจ้าของบ้านก็ต้องจัดการนะ โอเคนะเราก็ปิดไปก่อนนะ นะออกไปก่อนนะออกไปก่อน นะออกจากเน็ตไปก่อนนะออกจากเน็ตไปก่อนคลิกออกเลยนะนี่กากบาทสีแดงตรงนี้นี่นะคลิกกากบาทสีแดงนี่ออกไปเลยนะปึ๊บเอาละ นะแล้วก็ปิดคอมเลยนะปิดคอมเลยนะ แล้วก็คลิก shutdown ตรงนี้นะ shutdown ปิดคอมพิวเตอร์ shutdown นะ เดี๋ยวคอมพิวเตอร์ก็จะทำงานไปเองนะ shutting down นะ โอเคดับไปแล้วนะ เคสก็ดับไปแล้วนะสีน้ำเงินดับไปแล้วมืดแล้วโอเคถือว่าปิดคอมเรียบร้อยแล้วนะปิดคอมเรียบร้อยแล้ว โอเคนะ ปัญหานะ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะสาเหตุเกิดจากสายแลนมันขาดนะ สายแลนมันขาด1แล้วก็2เราเตอร์นะสกปรกมากนะสัญญาณอาจจะอ่อนเพราะมดไปทำรังเยอะเลยนะโอเคเดี๋ยวได้แจ้งเจ้าของบ้านนะ แจ้งเจ้าของบ้านให้ทราบเขาจะได้ดำเนินการต่อไปนะ โอเคนะ ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม เราจะมีคลิปวิดีโอดีๆมาแนะนำท่านในโอกาสต่อๆไป ถ้าท่านสนใจก็กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ